สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งบน2ตัวนะครับ ในคลิปนี้จะมีอยู่2สูตรนะครับวิ่งบน2ตัว2สูตร สูตรที่1ก็จะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับที่เราลงไว้ของงวดที่แล้ว ได้7กับ8นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับก็จะ เป็น9 7 2นะครับ9 7 2เข้ามาที่เลข7นะครับได้7กับ8นะครับสูตรนี้เข้ามาที่เลข7มาที่หลัก10นะครับ แล้วก็จะมีสูตรใหม่มาเพิ่มเติมให้อีก1สูตรนะครับ ในคลิปนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันเช่นเคยนะครับผม สูตรที่นำมาลงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดเข้ามาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับ ทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรนี้ก็จะมีผิด1งวดนะครับสถิติก็จะเป็น10งวดนะครับ1 2 3 4 5 6งวดที่6ผิดนะครับแล้วก็7 8 9 10นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูต่อจากตรงนี้เลย ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็น หลัก10เลขท้ายครั้งที่1นะครับหลัก10เลขท้ายครั้งที่1ก็จะเป็นเลข7นะครับ10ท้ายครั้งที่1นะครับผลรางวัลที่ออก3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือ978หลัก10คือเลข7 2ตำแหน่งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2ก็คือเลข3 3ตัวท้ายครั้งที่2 7 2 3นะครับหลักหน่วยคือเลข3 7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0เพิ่ม1นะครับได้เลข1ได้0กับ1นะครับงวดนี้ จะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับ เป็นสูตรเลขเด่นเลขวิ่ง2ตัวไม่ปักหลักนะครับ สถิติก็10งวด ผิด1งวดนะครับสถิติเข้ามา10งวดผิด1งวด หลังจากที่ผิดก็เข้ามา4งวดติดนะครับยังไม่ผิด งวดนี้ได้0กับ1นะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเพิ่มเติมให้นะครับ สูตรที่2สถิติก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนะครับ9งวดยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก307นะครับ งวดแรกนะครับ3บวก8เป็น11 11บวก6เป็น17นะครับได้เลข7เพิ่มไป1แต้มนะครับได้7กับ8ผลรางวัลที่ออก307นะครับตัวที่มาคือเลข7งวดที่2นะครับ9บวก1เป็น10บวก5เป็น15นะครับได้เลข5เพิ่มไป1แต้มนะครับได้5กับ6ผลรางวัลที่ออก603นะครับตัวที่มาคือเลข6งวดที่3นะครับ4บวก2เป็น6บวก1เป็น7นะครับได้เลข7เพิ่มไป1แต้มได้8นะครับ7กับ8ผลรางวัลที่ออก538ตัวที่มานะครับคือเลข8หลักหน่วยนะครับไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขเด่นไม่ปักหลัก งวดต่อมานะครับ8บวก3เป็น11บวก0เป็น11นะครับได้เลข1ได้เลข1เพิ่ม1แต้มเป็น2นะครับได้1กับ2ผลรางวัลที่ออก422นะครับ ตัวที่มาคือเลข2หลัก10หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก9เป็น17 17บวก5เป็น22นะครับได้เลข2เพิ่ม1เป็น3ได้2กับ3ผลรางวัลที่ออก270นะครับตัวที่มา คือเลข2งวดต่อมานะครับ4บวก7เป็น11 11บวก7เป็น18นะครับได้เลข8 8เพิ่ม1ได้เลข9นะครับ ผลรางวัลที่ออก787นะครับ ตัวที่มาคือเลข8เรามา ดูต่องวดต่อมานะครับ1บวก0บวก6เป็น7นะครับ เพิ่ม1เป็น8นะครับ ได้7กับ8ผลรางวัลที่ออก272นะครับตัวที่มาคือเลข7 งวดต่อมานะครับ5บวก0บวก2เป็น7นะครับได้7กับ8นะครับ ผลรางวัลที่ออก579ตัวที่มานะครับคือเลข7แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ6บวก8เป็น14 14บวก7เป็น21นะครับได้เลข1เพิ่ม1เป็น2นะครับได้1กับ2ผลรางวัลที่ออก972นะครับตัวที่มาคือเลข2อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ9งวดที่เข้ามานะครับยังไม่ผิดแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชมเพิ่ง งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้นะครับ2บวก9เป็น11นะครับ11บวก2นะครับเป็น13นะครับได้เลข3 3เพิ่ม1นะครับได้เลข4ได้3กับ4นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นเลขวิ่งนะครับไม่ปักหลักนะครับ ได้3กับ4สูตรนี้นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกหลักแสน บวกด้วยหลักหมื่นนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่ง หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักสิบท้ายครั้งที่2นะครับ ก็เป็น2สูตรนะครับในคลิปนี้ถ้าเราเอา2สูตรนะครับ2สูตรมาเทียบ จับคู่กันดูนะครับ จับคู่กันดูจากงวดที่4งวดนะครับ สูตรนี้ผิดนะครับย้อนไป ผิด1งวดเดี๋ยวลองมาเทียบจับคู่จาก <coughs> งวดที่ออก787นะครับ4งวดล่าสุดลงมานะครับ <coughs> ก็จะ เข้าคู่ชุดนะครับจับคู่ได้นะครับ จากงวดที่ออก787จากงวดที่ออก787นะครับสูตรที่1นะครับ7 787นะครับได้6กับ7นะครับได้6กับ7สูตรที่2ได้8กับ9นะครับ แล้วก็งวดต่อมาสูตรที่1ได้1กับ2นะครับ งวดต่อมาได้8กับ9แล้วก็ได้7กับ8นะครับอันนี้คือ4งวดล่าสุดนะครับ สูตรที่2นะครับ จากงวดที่ออก787เหมือนกันนะครับ ได้8 9นะครับแล้วก็78 78แล้วก็12นะครับ12ของงวดนี้3กับ4นะครับ เรามาเทียบกันดูนะครับ4งวด ล่าสุดนะครับก็จะจับคู่กันได้นะครับ ไปกลับนะครับจับคู่ได้8ชุดนะครับก็จะมี68นะครับ68 69นะครับ78 79ถ้ากลับด้วยก็จะมีเป็น86นะครับ96 87 97นะครับผลรางวัลที่ออกงวดนี้787นะครับ787ก็เข้ามาที่ คู่87นะครับ อันนี้เป็นเลขบนนะครับ4งวดล่าสุดนะครับงวดต่อมานะครับ จับคู่กันก็จะได้17 18 27 28นะครับ ตัวกลับก็จะเป็น71 81 72 82นะครับผลรางวัลที่ออก272นะครับก็จะเข้าคู่มาที่72นะครับ งวดที่3นะครับ จับคู่กันก็จะได้8 7 8 8 9 7 9 8นะครับแล้วก็78 79 89นะครับผลรางวัลที่ออก579นะครับก็เข้ามาที่คู่79นะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ สูตรที่1ได้เลข7กับเลข8สูตรที่2ได้1กับ2นะครับจับคู่กันก็จะได้71 72นะครับ81 82นะครับ ตัวกลับก็จะเป็น17 27 18 28นะครับผลรางวัลที่ออก972นะครับก็จะเข้ามาที่คู่72นะครับอันนี้ลองจับคู่กันดู4คู่4งวดล่าสุดนะครับ4งวดล่าสุด ก็เข้าตรงเข้าได้เข้าจับคู่กันได้นะครับเพราะว่า แต่ละสูตรมาคนละตัวนะครับ สูตรนี้ก็มาที่เลข7นะครับ สูตรนี้มาที่เลข8สูตรนี้มาเลข2สูตรนี้มาเลข7นะครับ สูตรนี้
ครับครับลงมาลูก
มาที่เลข9นะครับสูตรนี้มาที่เลข7แล้วก็สูตรนี้มาเลข7สูตรนี้มาเลข2นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้สูตรที่1ได้0กับ1สูตรที่2ได้3กับ4นะครับ จับคู่กันก็จะมี0 3 0 4 1 3 1 4นะครับแล้วก็3 0 4 0 3 1 4 1นะครับ8คู่ชุด ยกเว้นถ้าสูตร1สูตรใดเหมานะครับหรือว่า มาทั้ง2ตัวสูตรนี้ผิดอย่างสูตรนี้มานะครับก็จะเป็น3 4 4 3อีก2คู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้า ถ้ามาสูตรเดียวนะครับถ้าเข้ามาพูดถึงถ้าเข้ามานะครับ ก็จะมีกันไว้ก็จะมี3 4นะครับแล้วก็4 3อันนี้ถ้าสูตรนี้มาทั้ง2ตัวนะครับ แต่1001เป็นตัวเลขที่มายากนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับที่เราคิดคำนวณมานะครับ ก็รอลุ้นนะครับวันที่16มิถุนายน2564นะครับเป็น2ตัวบนนะครับเป็น2ตัวบนนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรเลขวิ่งทั้ง2สูตรนะครับลองมาจับคู่กันดู4งวดล่าสุดก็เข้ามานะครับ ได้เป็นคู่ชุดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะมาไหมจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่า ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับรับชมและถูกใจก็ฝากนะครับกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ